สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดรสมนึก นนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยของสพฐเนี่ยแหละนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์นี้ก็ไม่มีอะไรที่จะดีกว่าตรงนี้นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ดรสมนึกอยากจะแนะนำสำหรับน้องๆที่เตรียมตัวสอบนะครับว่าการเตรียมตัวสอบสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ คนอื่นไม่ใช่คนไกลไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นเราเองนี่แหละที่จะทำให้การสอบครั้งนี้สำเร็จหรือไม่อย่างไร เพราะนั้น ในช่วงหนึ่งเดือนที่เหลือเนี่ยนะครับก่อนถึงวันสอบในระยะระหว่างนี้ไปจนถึงวันสอบเนี่ย ผู้คนที่สำคัญที่สุดคือเรานะครับ เราเองนี่แหละที่จะทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จ คนอื่นหรือผู้ตัวช่วยอื่นเป็นเพียง ส่วนสักประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวในสิ่งที่แล้วมาเนี่ยเราต้องรู้ตัวเราเองว่าเรามีความมั่นใจแค่ไหน มีอะไรที่จะเป็นตัวหนุนในการที่จะนำหรือติดตัวไปในการสอบกับเราบ้าง เพราะฉะนั้นตอนนี้ สิ่งที่มันจะต้องฝังอยู่ในสมองนะครับ อยู่ในชีวิตจิตใจของเราตอนนี้ก็คือความรู้ในการที่จะสอบนะครับ ที่จะสอบความรู้ที่จะนำไปใช้สอบ เท่านั้น เพราะนั้นก็คิดนึกถึงแต่วิชาที่จะสอบเนื้อหาที่จะสอบนะครับ อย่างที่เราได้คุยกันมาหลายคลิปนะครับ ว่าการเตรียมตัวสอบในรายวิชานะครับ โดยเฉพาะ วิชาที่สำคัญสำคัญแล้วก็ทำให้คะแนนสูงเนี่ย เช่นการคิดวิเคราะห์เนี่ยนะครับร้อยคะแนน มันเป็นวิชาที่ถือว่าคนว่ายากเนี่ยมัน มันก็ไม่ยากเพราะว่าทุกคนเรียนได้นะครับ และแต่ว่ามันเป็นวิชาที่ทำคะแนนได้ง่ายที่สุดนะครับทำคะแนนได้ง่ายที่สุด คุณมีหลักการเหตุผลในการคิดในการหาจุดที่นำมาเฉลยก็สามารถ เรียกว่าบอกได้ว่าข้อไหนถูกข้อไหนผิด ถ้าทำได้คือได้เลยนะครับ ในลักษณะของวิชา คณิตศาสตร์นะครับ หลักการทางคณิตศาสตร์เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็หลักเหตุผลเชิงวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยมันก็เป็นหลักการที่มันมีกฎเกณฑ์กติกาเป๊ะๆนะครับ เพราะนั้นเราเองเท่านั้นที่จะช่วยตัวให้ตัวเราเองเข้าใจหลักการเหตุผลและที่มาของสาระที่ตัวเองที่จะนำไปสอบ เพราะฉะนั้น มีหนังสือมีหลักวิชาของคิดวิเคราะห์เนี่ยเอามาเปิดดูนะครับ เอามาเปิดดูปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเรารู้ วิธีคิดไหม รู้วิธีหาคำตอบไหม รู้แนวทางที่จะเรียกว่า เอามาบูรณาการกันให้ได้เกิดคำตอบไหม นะครับ ดูข้อสอบห้าข้อรู้เลยว่าตัวเองจะไปได้แค่ไหนในอีก สิบยี่สิบ วันข้างหน้าที่จะสอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น วิชานี้เป็นวิชาที่ได้คะแนนง่ายที่สุดนะครับ ส่วนวิชาภาษาอังกฤษก็เป็นอีกวิชาหนึ่งที่ มันมีลักษณะแตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลักการทางสังคม เป็นวิชาเป็นภาษาเป็นการสื่อสาร มันก็เป็นหลักหลักภาษา หลักภาษามันก็จะเรียกว่ามีความยืดหยุ่น มากกว่าวิชาคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์หรือหลักเหตุผลใช่ไหมครับเพราะว่า วิชานี้เนี่ยมันอาจจะคิด บูรณาการกับอย่างอื่นไปด้วยนะครับแต่ว่าหลักการทางคณิตศาสตร์หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ทุกๆครั้งไปนะครับถูกหลักการที่ถูกต้องเป๊ะไม่มีการประยุกต์อะไรแล้วนะครับการประยุกต์ก็คือประยุกต์หลักการเหตุผลที่มันเป็นความตรงของมันอยู่แล้วเหมือนเดิมนะครับส่วนวิชาที่สามเนี่ย ความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันก็เป็นวิชาการทางสังคมศาสตร์ก็คือการเป็นข้าราชการที่ดีหรือการเป็นคนดีของระบบราชการมันก็เป็น เรียกว่าหลักการที่บูรณาการ จากสังคมนะครับเป็นวิชาการทางสังคมซึ่งก็ยืดหยุ่นไป กว่านะครับวิชาภาษาอังกฤษได้อีกนะครับแต่ว่ามันก็มีหลักการอย่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการที่ดีประกาศหลักเกณฑ์ Good Governance อะไรพวกนี้มันก็มันก็เป็น หลักการบ้างอยู่แต่ว่าหลักการนี้นำมาทำเป็นข้อสอบแล้วมันจะยืดหยุ่นได้มากกว่า คิดวิเคราะห์นะครับซึ่งมีร้อยคะแนนภาษาอังกฤษก็มีอยู่แค่ห้าสิบคะแนน นะครับความรู้และการเป็นข้าราชการที่ดีก็ห้าสิบคะแนนซึ่งความยืดหยุ่นในสองร้อยในสองร้อยคะแนนเนี่ย ร้อยวิชาหลังก็คือภาษาอังกฤษกับการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยยืดหยุ่นมากกว่าเพราะการยืดหยุ่นมากกว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่า มันจะต้องเข้าใจระบบทางสังคมทั้งกฎหมายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งสถานการณ์ทั้งอะไรในข้อสอบนะครับเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดเป็นวิชา คณิตศาสตร์นี่แหละการคิดวิเคราะห์นี่แหละเป็นวิชาที่จะทำให้ ได้คะแนน เต็มได้นะครับได้คะแนนมากที่สุดส่วนวิชาทางสังคมหรือว่าการบูรณาการวิชาอื่นศาสตร์อื่นเข้ามาด้วยอย่างที่พูดมาเนี่ยภาษาอังกฤษกับความการเป็นข้าราชการที่ดี นะครับมันยากกว่านะครับทีนี้ในวิชาภาคขอนะครับประสบการณ์วิชาชีพแล้วก็วิชาการศึกษาเนี่ย มันก็เป็นศาสตร์ทางสังคมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็มีความยืดหยุ่นสูงนะครับตอบใช้ความคิดใช้วิจารณญาณก็ใช้หลักการเหตุผลมาประกอบ มันเยอะหลายองค์ประกอบเพราะนั้นมันถึงยากขึ้นไปอีกนะครับยากขึ้นไปอีก ไม่ใช่ว่าง่ายนะครับที่ง่ายที่สุดคือคิดวิเคราะห์ร้อยคะแนนนะครับ ขอให้ทำให้มันอยู่ในกรอบ เจ็ดสิบแปดสิบ คะแนนได้ มีหวังได้เป็นข้าราชการครูแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นดร.สมนึกนนธิจันทร์เองกับทีมงานซึ่งได้รวบรวมหลักวิชานะครับมาเป็นตำรา มาเป็นบทเรียนมาเป็นคลิป มาเป็นการกลุ่มบทเรียนในกลุ่มปิดซึ่งมีอยู่สี่สิบกลุ่มเนี่ย สี่สิบบทเรียนเนี่ยสำหรับท่านที่จะเตรียมตรวจสอบก็ครบองค์ประกอบนะครับให้ได้ทั้งหลักการเหตุผลหลักวิชาแล้วก็หลักบูรณาการนะครับเพื่อที่จะทำให้เราได้ เตรียมตัวสอบอย่างมั่นใจนะครับอีก ยี่สิบหรือสามสิบ วันที่เหลือเนี่ยเข้ามาในกลุ่มติวแบบปิดเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะว่ามันมีทั้งเอกสารมีทั้งวิทยากรมีทั้งตัวอย่างข้อสอบจริงที่จะให้ใช้นะครับก็ถือว่าแนะนำกัน มาถึง การสอบนะครับเพราะฉะนั้น ท่านที่ยังไม่เข้ามาในกลุ่มปิดหรือเข้ามาแล้วยังไม่ได้เข้า อ่านหรือเข้าเรียนในบทเรียน รีบนะครับมีเวลาจำกัดนะครับอีกเดือนเศษหรือไม่ถึงเดือนอาจจะยี่สิบห้าวันแล้วตอนนี้นะครับก็เชิญเข้ามาแล้วเราก็จะได้ เตรียมตัวได้รู้จากหลักวิชาเพิ่มเติมนะครับจากที่เรา ศึกษาพัฒนาตัวเองมาพอสมควรแล้วนะครับส่วนที่จะอ่านหนังสือก็แนะนำว่าใน เฟซของเรานะครับ ซึ่งมีตอนนี้มีคนเข้าถึงเกินกว่าแสนคนนะครับ แล้วก็ inbox มาประมาณ สี่พัน กว่านะ ในกลุ่มติวแบบปิดก็เกินสี่ร้อยคนแล้วนะครับ สี่ห้าร้อย คนก็ยังถือว่าน้อยนะฮะ เราเป้าหมายเราก็เป็นไปได้ก็จะประมาณ สองสามพันละห้าพันอะไรนะครับก็คงจะใกล้ๆวันก็จะถึงแหละแต่ว่าคนที่เข้ามาช้าเนี่ยก็เสียโอกาสนะครับอาจจะ ไม่ทันคนอื่นซึ่งเข้าไปหลายรอบแล้วอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำที่สำคัญนะครับสำหรับวันนี้ดร.สมนึกนนธิจันทร์ก็คงจะ คุยกับพวกเราเพียงเท่านี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ